จากที่เราได้ศึกษาตัวอย่างควอนตัมอัลกอริทึมกันมานะครับ จะเห็นว่ามันมีบางอัลกอริทึมนะครับที่สามารถที่จะทำ speed up จาก exponential time นะครับให้เหลือเพียง polynomial time ได้นะครับ อย่างเช่น อัลกอริทึมในการแยกตัวประกอบของชอนะครับที่ในโลก คลาสสิกเนี่ยนะครับ ยังไม่มีใครรู้เลยว่าเราสามารถแยกตัวประกอบได้ ในเวลาที่เป็น polynomial time หรือเปล่านะครับ หรือว่าอย่าง Simon's algorithm เองเนี่ยเราก็เห็นว่าตัว Simon's algorithm สามารถทำ exponential speed up ได้นะครับ จากเวลาทำงานในโลกคลาสสิกที่ต้องเป็น exponential นะครับ ก็เหลือ ในโมเดลของควอนตัมเนี่ยก็ใช้เวลาทำงานเหลือแค่ polynomial เท่านั้นนะครับ ทีนี้ มันก็มีความสนใจนะครับในปัญหากลุ่มที่เรียกว่าเป็นปัญหา NP complete นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้แจ้งไปในคราวที่แล้วว่าปัญหาในกลุ่ม NP complete เนี่ยนะครับมีความสำคัญมากในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ตัวอย่างหนึ่งของปัญหานี้ก็อย่างเช่นปัญหาที่ชื่อว่า 3SAT นะครับ ที่ให้ ตัวแปรที่เป็นบูลีน นะครับมา n ตัว แล้วก็ผมมี clause ในลักษณะ x 1หรือ not x 2หรือ x 3นะครับ x 2หรือ x 3หรือ not x อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งสิ้น m clause ด้วยกันนะครับ แล้วถามว่ามี assignment นะครับที่ ทำให้ทุก clause เนี่ยเป็นจริงพร้อมกันได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในปัญหา NP complete นะครับ ที่ ก็ในปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าจะสามารถ solve ได้ ในเวลาที่มีประสิทธิภาพ ในที่นี้ก็คือใน polynomial time หรือเปล่านะครับ แม้กระทั่งในโลกควอนตัมเองเนี่ย เราเห็นว่าในหลาย ๆ ปัญหามันสามารถทำ exponential speed up ได้นะครับ มันก็มีความสนใจว่า ปัญหากลุ่ม NP complete เนี่ยจะสามารถ solve ได้ใน polynomial time นะครับ ในโลกควอนตัมไหม นะครับ อย่างไรก็ดีถ้าเรามองปัญหานี้นะครับในลักษณะของการ search นะครับ คือการค้นหา assignment ทุกกรณีเลยนะครับ ดูว่ามี assignment ที่ต้องการหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถ apply Grover's algorithm ได้นะครับ ซึ่งสังเกตว่า โอเค ถ้าเราจะทำเหมือนทำ brute force นะครับ พิจารณาทุก assignment ที่เป็นไปได้เนี่ย เราก็จะต้องใช้เวลาอย่างน้อยนะครับ ทั้งสิ้นก็คือพิจารณาทั้งหมด n assignment ซึ่งเท่ากับ 2 ยกกำลัง n เล็กนะครับ เรามีตัวแปรบูลีนทั้งหมด n เล็กตัวนะครับ แต่ละตัวเนี่ยเป็นได้ 2 ค่าคือจริงหรือเท็จก็ได้นะครับ เป็นได้ 2 กรณีนะครับ มีทั้งหมด n ตัว เพราะนั้นรูปแบบการ assign ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง n แบบนะครับ ถ้าในโลกคลาสสิกเนี่ยเราก็ต้อง ใช้เวลาทำงานเนี่ยประมาณ 2 กำลัง n step นะครับ แต่ว่า Grover's algorithm นะครับ ถ้าเราใช้ Grover's algorithm นะครับ เราก็จะสามารถลดเวลาทำงานเนี่ยจาก n เหลือ big O square root n ได้ แต่สังเกตว่า square root n ในที่นี้นะครับ เมื่อแตกออกมาแล้วมันก็คือ 2 ยกกำลัง n ส่วน 2 ซึ่งก็ยังคงเป็น exponential time อยู่ดี นะครับ คำถามสำคัญก็คือ Grover's algorithm เนี่ยมันดีที่สุดแล้วหรือยังนะครับ เรายังสามารถทำ quantum speed up นะครับสำหรับ การ search เนี่ย นะครับ ให้ดีกว่า ที่ Grover's algorithm ทำได้หรือเปล่านะครับ และเรามีสิทธิ์ที่จะแก้ปัญหาในกลุ่ม NP complete เนี่ยได้ใน polynomial time หรือไม่นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยก่อนที่ Grover จะนำเสนอ ตัว Grover's algorithm นะครับที่ทำงานได้ใน Big O square root n ออกมาเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นนะครับ เรามี theorem หนึ่งได้ถูกเสนอมาแล้วนะครับ ผมอาจจะเรียกว่า BBBV นะครับ theorem นะครับถูกเสนอขึ้นมาในปี 1994 นะครับ BBBV ตัวนี้ ก็เป็นชื่อย่อมาจาก ผู้เสนอนะครับ 4 คน ซึ่งก็เป็น 4 คนที่เรา ผ่านหูผ่านตามาแล้วนะครับ ผมขออนุญาตใส่ชื่อไว้หน่อยนะครับ ก็จะมีคุณ เบนเน็ตนะครับ เบิร์นสไตน์ นะครับ คุณบราซาร์แล้วก็วาซิรานี นะครับ นักวิจัยทั้ง 4 ท่านเนี่ยได้พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วว่านะครับ การค้นในลักษณะ black box นะครับ บน โมเดลการคำนวณนะครับ เชิงควอนตัม ต้องใช้ เวลานะครับเป็น big omega square root n step นะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่า Grover's algorithm เนี่ยที่ใช้เวลาเป็น big O square root n step เนี่ยครับ ก็คือเป็นอัลกอริทึมที่ดีที่สุดแล้วนะครับ จากตัว BBBV theorem เนี่ยนะครับ ก็คือมันบอกว่าเราไม่สามารถที่จะออกแบบ quantum algorithm ที่ ทำการ search ได้เร็วกว่านี้แล้วนะครับ ถ้าการ search ของเราเนี่ยเป็นการ search ในลักษณะ query ผ่านตัวฟังก์ชันในลักษณะที่เป็น black box นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะมีอัลกอริทึมที่ทำการ search ได้เร็วกว่านี้ แปลว่าอัลกอริทึมนั้นจะต้อง อาศัยความรู้หรือ information ที่อยู่ข้างใน circuit ของตัวฟังก์ชันนะครับ เป็นส่วนประกอบสำคัญในการออกแบบอัลกอริทึมนะครับ จาก BBBV theorem ตัวนี้นะครับ มันก็ทำให้ ไอเดียในการ solve ปัญหา NP complete problem นะครับ โดยการทำ quantum speed up เนี่ยนะครับ ถ้าเรามอง ปัญหา การ solve ปัญหา NP complete เนี่ยในลักษณะที่เป็นการ search เฉยๆนะครับ แล้วอาศัย quantum speed up ผ่าน แบบจำลองการคำนวณเชิงควอนตัมเนี่ย ก็ ไม่สามารถที่จะทำ speed up ได้เร็วพอที่จะลดเวลาลงนะครับ เหลือ เพียง polynomial ได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาพิสูจน์ตัว BBBV theorem กันนะครับ